ผีกระโดดของประเทศจีนมีจริงหรือเปล่า แล้วก็ทำไมต้องใส่ชุดแบบข้าราชการ แบบเก่านะคะ วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะอ่าชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีน ช่องของเจียวก็คือเล่าเรื่องของประเทศจีนให้ฟังเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ สำหรับคลิปของวันนี้นะคะ ที่จริงเจียวลังเลมากนะคะ ว่าจะทำดีหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เจียวไปหาข้อมูลหรือว่าไปหารูปอย่างเนี้ย เห็นรูปผีกระโดดที่แบบน่ากลัวอย่างนี้เจียวแบบกลัวนอนไม่หลับ เพราะว่าเจียวนี่เป็นคนที่แบบไม่ดูหนังผีเลยนะคะ คือกลัวนะคะอ่ะเจียวก็เลยคิดว่าไอ้ไม่ทำดีไหม แต่เห็น เอฟ ซี เขาถามมาเรื่อยๆ แล้วก็เขาหลายๆคนที่ถามถึงนะคะ เจียวก็เลยคิดว่าไม่ถามก็กลัว เอฟ ซี เสียใจคือไม่ได้รู้สิ่งที่ตัวเองอยากรู้ก็เลยโอโอเคก็เลย ไปหาข้อมูลนะคะอ่ะก็เลยมีคลิปของวันนี้ เอฟ ซี ที่ถามมานะคะ คือเหมือนแบบว่าเขาไปดูหนังผีของประเทศจีนแล้วเห็นผีที่ยื่นมืออย่างเงี้ย แข็งๆนะคะ แล้วก็กระโดดกระโดดเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะที่ประเทศจีนมีจริงหรือเปล่า แล้วเขาก็สงสัยทำไมต้องทำมืออย่างเงี้ยท่านี้ท่าเดียว หรือทำไมต้องใส่ชุดแบบนี้คือแต่ละคนสงสัยแต่ละอย่างนะคะ วันนี้เจียวก็เลยสรุปข้อมูลให้นะคะ คือผีกระโดดที่ประเทศจีนมีคำที่ใช้กับตัวนี้โดยเฉพาะก็คือเขาเรียกว่าเจียงชื่อนะคะคำว่าเจียงก็คือแข็งอาจะแปลง่ายๆก็คือแข็งชื่อก็คือศพนะคะอ่าเจียงชื่อก็คือเหมือนแบบศพที่แข็งๆอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีจริงหรือเปล่ามีนะคะ <laughs> แต่ไม่ได้เหมือนที่ในหนังแบบขนาดนั้นอาเจียวค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ อันนี้ต้องเล่าไปถึงมณฑลหูหนานของประเทศจีนเลยนะคะมณฑลหูหนานของประเทศจีนแล้วก็ ภาคตะวันตกของมณฑลหูหนานเราเรียกว่าเซียงซีนะคะแถวๆบริเวณนั้นเราเรียกว่าเซียงซีหมด แล้วก็เซียงซีเนี่ยมีอาชีพแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าก่านซือเจี้ยง ก่านก็คือเหมือนไล่นะคะไล่ศพก็คือคนที่ทำอาชีพไล่ศพเออฟังอย่างนี้คือไล่ศพยังไงนะคะ ที่จริงคนเราชอบเรียกว่าแถวบริเวณนั้นที่ทำอย่างนั้นนะคะคือทำประเพณีหรือว่าทำอย่างนั้นเขาเรียกว่าเซียงซีก่านซือนะคะอ่าแล้วทำไมถึงมีอาชีพแบบนั้นนะคะคือเมื่อก่อนนะคะคืออ่าแถวบริเวณหูหนานเนี่ยเป็นที่แบบภูเขาแล้วก็ชนเผ่ากลุ่มน้อยนะคะอยู่เยอะ นะคะแล้วก็เป็นที่ที่แบบเหมือนแบบยากจนลำบากก็คือทำมาหากินยากนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ต้องออกจากตอนนั้นไปถึงบริเวณของสีฉวนนะคะซื่อชวนมณฑลซื่อชวนนะคะ ไปแบบเหมือนแบบไปที่ภูเขาของ四川ก็คือสีชวนแล้วก็ไปล่าสัตว์ อ่าไปหาสมุนไพรขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้ว่าพอเราเข้าไปที่ภูเขาใหญ่ๆนะคะก็จะมีสัตว์ดุร้ายนะคะก็จะมีอุบัติเหตุที่เราคิดไม่ถึงเพราะฉะนั้นคนที่ไปแล้วนะคะตายที่ ข้างนอกคือเยอะมากนะคะแต่คนแถวนั้นก็คือคนที่เซียงซีเนี่ย เขามีความคิดแบบหนึ่งก็คือภาษาจีนเราเรียกว่า落叶归根นะคะก็คือแปลง่ายๆให้ฟังก็คือเหมือนแบบใบไม้คือร่วงแล้วต้องไปตกที่รากไม้ของตอนนี้เท่านั้นที่จริงก็คือหมายความว่าถ้าคนตายที่ข้างนอกมีคนตายที่ข้างนอกก็ต้องเอาศพของเขาคือเรียกวิญญาณของเขากลับมาที่บ้านเมืองของตัวเองปล่อยเขาอยู่ข้างนอกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีอาชีพที่ว่าเขาช่วยคนที่ครอบครัวที่มีคนตายข้างนอกเขาช่วยไปขนศพกลับมาที่มณฑลหูหนาน นะคะแต่การที่ขนศพธรรมดาเนี่ยคือแบบศพตัวหนึ่งนะคะต้องแบบน่าสามสี่คูณไปขนนะคะแล้วช้าด้วยหนักด้วยเวลาก็คือนานนะคะเวลานานแล้วก็กลัวศพเสียบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เลยมีคนที่แบบไปจ้างคนที่เขาเรียกว่ามีวูชูนะคะวูชูที่จริงก็คือเหมือนไสยศาสตร์อันนี้คือเป็นความเชื่อของเขานะคะคือเป็นไสยศาสตร์คือที่จริงคนนี้มีไสยศาสตร์จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เขาเชื่อว่าอ๋อคนนี้เป็นคนที่แบบเป็นไสยศาสตร์จริงโดยที่ฝึกมาอย่างเงี้ยก็คือเขาสามารถใช้พลังของ ธรรมชาตินะคะคือใช้พลังที่แบบลึกลับนะคะไปทำให้คนหรือว่าไปทำให้ของเนี่ยอยู่ในการควบคุมของตัวเองได้แบบนี้นะคะอ่าเพราะว่าแถวๆนั้นก็คือ ชนเผ่าเยอะที่จริงจนถึงทุกวันนี้นะคะหลายๆชนเผ่าเขาก็เชื่อในเรื่องนี้ด้วยนะคะเขาก็ไปจ้าง คนกลุ่มนี้ ไปขนศพจากที่อื่นก็คือจากสีฉวนเนี่ยมาที่ มณฑลหูหนานแล้วตอนที่เจียวหาข้อมูลนะคะเจียวหาหลายๆที่รวมทั้งบทความวิดีโออะไรหลายอย่างแล้วก็มาเจอวิดีโอสัมภาษณ์ที่ช่องข่าวก็คือช่องทีวีเขาทำไว้คือเขาไปสัมภาษณ์คนที่เป็นอ่าก็คือเหมือนเป็นการ师匠ก็คือคนที่ทำอาชีพเนี้ยเหลือคนเดียวในโลกแล้วเขาบอกว่าก็คือเขาไปสัมภาษณ์คนนี้เขาเป็นคนแถวบริเวณหูหนานนะคะอ่าที่จริงเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าเจียวก็เอาเป็นอ้างอิงแล้วก็ไปเทียบกับข้อมูลที่อื่นด้วยนะคะ
呃，实际上，它这个符咒是起的作用就是让这个死尸啊，那个蚊子、苍蝇啊，它叮不到这种，嗯，它的自己的那个露脸的地方，比如说脸上和手上，它是属于露脸的地方。那么身体部分呢，它已经全部是已经包裹好的和处理好的。
เขาบอกว่าเวลาเขาขนศพคือรุ่นปู่รุ่นพ่อ ของเขานะคะคือเขาไปทำอาชีพนี้คือเขาทำยังไงเหมือนในหนังเหมือนกันนะคะคือเขาต้องให้ให้ศพอ่ะยืนเป็นแถวแถว นะคะยืนเป็นแถวแถวแล้วก็ต้องใช้ไม้ก็คือไม้ไผ่นะคะสองอันนะคะไม้ไผ่ใหญ่ๆสองอันเนี่ยเสียบเข้าไปที่รักแร้ของแต่ละศพคือเขาขนที่เขาขนได้หลายศพนะคะเสียบปุ๊บก็คือเสียบพอเสียบปุ๊บมือของศพก็จะอย่างเนี้ยท่าเนี้ยที่เราเห็นในหนังนะคะแล้วเขาต้องใช้เชือกมัดแขน ของศพคือมัดไว้กับไม้ไผ่เพื่อให้มันไม่ขยับนะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นทำท่าอย่างเงี้ยในหนังก็คือมาจากที่นี่เองที่ที่ต้องมัดไว้นะคะแล้วก็ต่อแถวไว้อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็จะมีสองคนคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งอยู่ข้างหลังที่จริงคือเขายกไม้ไผ่ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ยกเดือยอย่างนี้นะคะแล้วเนื่องจากไม้ไผ่คือมีความยืดหยุ่นใช่ไหมคะยิ่งเป็นแถวแล้วก็มีน้ำหนักนะคะคือเวลาเดินแล้วก็คือมันจะอย่างเนี้ยขยับอย่างเนี้ย แล้วคนที่ไม่รู้เรื่องคนที่อยู่ไกลๆนะคะคือเห็นแล้วก็เหมือนแบบว่าศพกระโดดไง เห็นแล้วก็เหมือนแบบว่าศพเขา คือกระโดดเองไงที่จริงไม่ใช่ศพกระโดดคือโดนคนยกขึ้นมาเวลาเดินมันก็ขยับนะคะคือแค่นี้แล้วก่อนที่เขาจะไปขนขนกลับบ้านนะคะคือเขาต้องคือใช้สมุนไพรหรือว่าใช้อะไรก็ช่างคือไปทำให้ศพไม่เสียง่ายก่อนแล้วก็ใช้ผ้าใหญ่ๆคลุมไว้ แล้วผ้าเนี่ยคือคลุมตั้งแต่หัวไปถึงปลายเลยนะคะไปถึงเท้าเลยเพราะว่าเพื่อป้องกันแมลงมาดมนะคะ แล้วทีเนี้ยที่ในหนังเนี่ยเราเห็นมีกระดาษที่วาดโดยที่ใช้ปากกาสีแดงนะคะอันนั้นภาษาจีนในศาสนาเต๋าเนี่ยเราเรียกว่าฝูโจ้นะคะที่แปะไว้ที่หน้าผากของเนี่ยของผีกระโดดนะคะคือแปะไว้แต่ตามที่คนนั้นนะคะสัมภาษณ์เขาบอกว่าการที่ติดกระดาษนั้นคือไม่ได้บอกว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ศพมันขยาดหรือว่าให้มันอยู่เฉยๆคือ เพื่อป้องกันแมลงมาโดนหน้าเฉยๆเวลาติดแล้วก็คือตอนที่เดินมันจะปลิวใช่ไหมคะแล้วก็แมลงมันจะไม่โดนหน้าเพราะว่ามีแค่หน้าอยู่ข้างนอกนอกจากนี้เขาคงหมดแล้วนะคะแล้วเราก็ลองคิดดูคนที่ยกศพได้หลายๆหลายๆตัวอย่างนี้คือต้องเป็นคนแบบไหนคือเขาก็บอกว่าเวลาเขาคัดเลือกนะคะอ่าตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อรุ่นก่อนหน้านั้นแล้วคือคือไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำก็ทำได้นะคือเขาจะมีแบบการทดสอบด้วยอ่ะก็คือต้องเป็นเป็นคนที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่แบบไม่กลัวอะไรก็คือไม่ได้เป็นคนที่ขี้กลัวนะคะอ่ะแล้วก็คือต้องเป็นคนที่เขาบอกว่ายิ่งหน้าตาไม่ดีเนี่ยยิ่งโอเคก็คือเขาจะเลือกคนที่หน้าตาไม่ค่อยดีทำไมถึงต้องแบบหน้าตาไม่ค่อยดีก็เพราะว่าเขาบอกที่จริงเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะเพราะว่าหน้าตาไม่ดีผีก็กลัวเราหรือเปล่าเพราะว่าหน้าตาไม่ดีแต่เขาบอกว่าคือเพราะว่าคนที่ปกติหน้าตาไม่ค่อยดีผู้ชายนี่หน้าตาไม่ค่อยดีคือไปหาคู่แต่งงานยากอยู่แล้ว แล้วคนแบบนี้เขาสามารถทำอาชีพนี้ได้ยาวนานแบบมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเลือกแล้วเขาต้องเลือกคนที่สามารถทำนานๆได้นะคะอ่าอันนี้คือเงื่อนไขการเลือกของเขาเองนะคะแล้วก็ปกติทีมงานทำงานครั้งหนึ่งต้องใช้ทีมงาน สามถึงสี่ คนนะคะความจริงแล้วเขาแค่คลุมผ้าเฉยๆแล้วทำไมในหนังเนี่ยเขาต้องใส่ชุดข้าราชการของอันนั้นคือชุดข้าราชการของราชวงศ์ชิงนะคะก็คือเป็นชุดข้าราชการของมันโจนะคะ คือทีเนี้ยเจียวก็เห็นมีคนพูดหลายอย่างนายกตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าการที่เคยได้ยินเรื่องที่ว่าเออผีกระโดดก็คือเจียงซืออย่างเนี้ยคือเรื่องเล่านี้เริ่มแบบดังขึ้นมาเริ่มเยอะขึ้นมาคือช่วงราชวงศ์ชิง เพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบว่าอาสิ่งสิ่งนี้คือเกิดขึ้นของราชวงศ์ชิงก็เลยเป็นของราชวงศ์ชิงเพราะฉะนั้นเวลาการแต่งตัวหรือว่าในหนังเขาก็เลยใส่ชุดของราชวงศ์ชิงให้นะคะอ่าแล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเขาบอกว่าพอถึงปลายปลายราชวงศ์คือแบบก็คือเหมือนแบบควบคุมคนควบคุมคนบริหารคือแย่ไม่ดีทำให้ประชาชนชีวิตลำบากนะคะแล้วก็ประชาชนก็เลยเก็บกดไม่รู้ว่าจะแบบจะไปอะไรก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาอยู่สูงกว่าก็เลยไปสร้างเรื่องเราขึ้นมาที่แบบว่าอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัวที่แบบไม่ดีไม่ดีก็คือต้องใส่ชุดอย่างนั้นเพื่อมาแสดงถึงไม่พอใจของตัวเองนะคะอ่าอันนี้ก็คือ เป็นเรื่องเล่านะคะแล้ว มีคนเคยเห็นจริงหรือเปล่าว่าเขามี วิธีการขนศพแบบนี้คือแทบจะไม่มีใครเห็นแล้วนะคะเพราะว่าตอนที่เขาขนศพเขาขนตอนกลางคืนตอนกลางคืนคนส่วนใหญ่หลับไปแล้วแล้วก็อาชีพนี้จนถึงทุกวันนี้นะคะหรือว่าใกล้ๆสมัยนี้คือไม่ค่อยมีแล้วคนไม่ค่อยทำกันแล้วนะคะก็เลยไม่ไม่มีใครเห็นที่เคยได้ยินนะคะก็คือตอนที่หาข้อมูลที่เคยเห็นก็คือเขาบอกว่าเหมือนจะมีทหาร อ่ากลุ่มหนึ่งเคยเห็นแต่อันนั้นคือทหารเขาฝึกฝึกเขาคือฝึกทั้งวันทั้งคืนแล้วตอนกลางคืนเขาก็ฝึกการซ่อนตัวโดยที่ไม่ให้ใครเห็นเขาเลยอยู่ในภูเขานะคะฝึกในภูเขาแล้วก็พอเขาซ่อนตัวอยู่ก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งเดินมา โดยที่แบบเดินท่าแปลกๆแล้วเขาเป็นทหารเขามีหน้าที่ที่แบบว่าอะไรที่แบบไม่ปกติเขาต้องตามไปดูนะคะเขาก็เลยแอบตามไปดูว่าคนกลุ่มนี้สรุปเป็นคนอะไรนะคะเขาก็เลยตามไปถึงที่ที่กลุ่มที่ขนศพเนี่ยเขาพักผ่อนแล้วก็ไปถึงเข้าใกล้ดูพวกเขาตกใจเลยนะคะคือบอกว่าเคยได้ยินคือเขาตกใจเลยคือเพิ่งมารู้ว่าอ๋ออันนี้ก็คือแบบ 相信感是เหมือนที่คนอื่นพูดแล้วนอกจากนี้ไม่เคยได้ยินไม่เคยไม่เคยหาหาเจอว่าใครเคยเห็นเลยนะคะอ่าอันนี้คือเป็นเพิ่มเติมให้นะคะอ่าแล้วสรุปก็คือผีกระโดดแบบนี้มีจริงแต่ไม่ได้เหมือนในหนังคือในหนังคือเขาใส่เหมือนแบบทำให้เพื่อแบบอ่าเพิ่มได้อรรถรสในการดูหนังเฉยๆนะคะอ่าที่เนี้ยก็ เอฟ ซี ก็คง <laughs> หลายๆคนที่ถามมาก็คงเข้าใจแล้วนะคะอ่าคลิปวันนี้ก็แค่นี้ก่อนอย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะ